มารถเก๋งเข้าใหม่นะครับวันนี้กับมิราจ GLS รุ่นท็อปสุดเกียร์ออโต้คันนี้เอาไปเลย 169,000 บาท โคตรถูกครับ มาชมเลยจัดไปนะผ่อนเดือนละ 3,000 บาทตลอดสัญญาเท่านั้น สีเทาครับผมสีเดิมโรงงานนะครับ แล้วก็คันนี้ได้ล้อแม็กเดิมโรงงานด้วย เปลี่ยนยางให้แล้ว 4 เส้นพร้อมถ่ายของเหลว โอ้โห แค่ราคาก็เล้าแล้วนะ GLS นะครับ มาชมภายในกันหน่อยเกียร์ออโต้ครับคันนี้นี่เลย GLS ดูง่าย Full Start นะครับแอร์แบ็กคู่เลขไมล์160,000 กว่ากิโลไมล์แท้เดิมโรงงานนะครับ แล้วก็นี่ครับเบาะสวยกริบนะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ แต่บอกเลยว่าราคาดีขายเร็วแน่นอนนะครับ เพราะว่าขายไปเยอะมากๆแล้ว ตัวด้านท้ายเปิดท้ายมาใส่ของได้นะครับ เพราะนี่คือรถเก๋ง 5 ประตูนะครับ ยอดนิยมอยู่แล้วสำหรับมิตซูบิชิมิราจ 169,000 บาทพอคันนี้ครับ มาดูกันรถสวยด้วยนะคันนี้ไม่เคยทำสีครับ นี่น็อตฝากระโปรงยังไม่เคยเก็บ น็อตด้านข้างสีเดิมทั้งหมดคานหน้านะครับเดิมนะไม่มีการเฉี่ยวชนมาเลยนะครับดูน็อตฝั่งนี้ต่อกริปรถสวยนะครับมีแอร์แบ็กคู่เนี่ยรอย mark จากศูนย์ยังอยู่เลยเจ้าของเก่าดูแลมาดีมากรถคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าราคานะสำหรับเกียร์ออโต้มิราจตัวท็อปคันนี้ GLS ผมขายให้ 169,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 3,000 ตลอดสัญญารีบทักมาครับ